นี่นะ นี่นะ อย่าโม้นะครับท่านผู้ชมอย่าโม้ว่าผลปีศาจระเบิดไม่มี นี่ แหกตาแหกตูดดู แหกตาแหกตูดดู ไม่ต้องมาสนใจว่าผมโหด ฮะ ฮะ อะไร เออ อ่ะใครอยากใช้บ้างครับผลระเบิดให้ผลระเบิด ระเบิด บัมบัมโนมิบัมบัมโนมิ อยากได้ไหม ไหมใครอยากได้มั่ง เฮ้ยผลไซเอน เอาไหมผลระเบิดเอาผลระเบิดไป ระเบิดครับใครอยากได้ระเบิดมั่ง นี่ครับผลระเบิดมันกาก ก็จำไว้นะครับว่าผลระเบิดมันมี จริงนะครับ อย่างเช่นเพื่อนเพื่อนเขาโม้มากโม้โม้จนแบบ ถ้าผมเชื่อใจ จะจะเลิกแล้ว อ่ะ เพื่อนจำไว้นะว่าผมโหดกับเพื่อน นี่นี่นี่เห็นไหม นี่อ่ะนี่อ่ะเข้าใจไหมนี่ดา นี่ครับบอสลามครับ แรกนาล็อกครับแรกนาล็อก แรกนาล็อก คิงสลาม เบา โอเค เออ ไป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  อะไรกันเลยผม ไม่ใครสู้ผมได้เลยนะ ผมโคตรโหดเลยผมเนี่ยไม่ค่อย ชิวชิวสี่สี่ นี่สตัดสตัดผมเยอะมากเลย ตัดเยอะปะหรอกอิจฉาอิจฉา อิจฉาอิจฉา สองเอาไปทำเพื่ออะไรเออซอสแล้วกัน ซอสทำไปสองเนี่ยซอส จะไม่เล่นสายหมันครับผมจะเล่นมันสายผมเป็นสาย ถ้าผมมีอะไรนะ มีดเอ้ยดาบเออผมจะ เออเขียนอะไรสิ เอามาเล่นหน้าใหม่เราจะทำมันเลย อีกยางยางเอาไหมเอามันยางไหม มาดิ ไม่ เอาไม่นะ นี่ครับก็จะเป็น epic sword นะครับนี่ดาบอี ยาง นี่นี่คือดาบ epic sword นะครับก็คือมันดาบ ระดับ epic ดาบระดับ epic ครับ มันเป็นดาบระดับ epic เออมันเป็นดาบระดับ epic ส่วนด้านด้านตรงนี้ก็จะเป็นโซนะครับ ให้ นี่ครับโน้ตตัวนี้คือโซนะครับ ไม่ใช่ดิเออโน้ตตัวนั้นเป็นนะตัวนี้คือเก็บโปะนะเก็บ มันเป็นเก็บโปะเก็บโปะนี้ครับมันเพิ่มกระโดดสูง คือเพิ่มกระโดดสูงก็เหมือนอะไรเอ่ยอะไร ติ๊กต็อกเฉลย เฮ้ยเราจำไม่ได้ เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเออดวงทรงจันทร์ครับเก็บโปะดวงทรงจันทร์ ผมว่าจะสู้วินี้ได้ปะ ถ้ามันเปิดฉากมามันก็สู้กับผมแล้ว อ๋อมีคนรอ มีคนรอ นี่เก็บโปะเก็บโปะเก็บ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  ไป เดี๋ยวต่อ โอเคมา ท่านผู้ชมครับมีคนมารอนะครับนี่รอ ทำไมเขาไม่เป็นไรเลยวะ What the fuck อ๋อ เราไม่เป็นไรได้ยังไง ร้อนมากครับดาบยอโรจะหาจากไหน ได้แล้วครับ อยากบอกว่าผมเอาดาบยอโรมาจากไหนก็จากตัวนี้นะครับ ที่จริงผมยังไม่ได้ดาบยอโรหรอกผมจะมาบอกว่าดาบยอโรมันเอาจากไหนนี่ครับ เกาะทะเลทรายไม่ใช่เกาะทะเลทรายเกาะหิมะนะเฮ้ย พลทหาร นี่ โอเค เนี่ยพลทหาร เจอพลทหารมา เจอพลเฉย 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 อยู่ดีๆก็เจอผลคืออะไรวะ อ๋อรู้แล้วผลแซน แล้วตรงนั้นมันคืออะไรวะครับท่านผู้ชม ลงดันเหรอ อะไรอะไรอ่ะ อะไรอ่ะตีบอสปะ ตีบอสอยู่ปะ อ๋อเซน ตีเซน เซน เซน เน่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  เน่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 ดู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  เออเออ เออ เอออ๋อเสียตรงกลางหมดเลย เออเจ็บไหมเจ็บไหมเซนตื้อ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 ไม่โดน โอ้ยมา มาสี่มาสี่มาสี่ อ่าแต่ไม่เตะยังไม่เตะ ตีหลายวัน เออสร้างวันสร้างคืน ผมมีผลทหารนะใครอยากได้มั่ง โอ้ไม่มีมีมีคนใช้ผล โอ พี โอ พี อ่ะของแซนอ่ะ เออเออ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเว้ยเฮ้ย เจ็บนะเว้ยเฮ้ย เจ็บนะเว้ยเฮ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 ้ย เออ เออมันตาเลยซีรีส์ เร็วตีมันดิไอ้ดาข้านี่ เอออ๋อ แต่ไม่น่าผมหมด ใครแม่งเล่นผลโอเป ใครเล่นผลโอเป เอ้ยน่าแน่เลย โอ้ยเลือดเลือดมันโอ้ยผลโมจินี่นะไอ้นี่ผลโมจิ เออ เออเออ เออ อ๋อผมรู้แล้วถ้าเราตีเซเราจะได้ผลแซมใช่ไหมครับเออผลของแซม แซม แซมสตูดิโอ คนจริงแน่ ไม่จริงจังเลย จะแตกจะแตกแล้วจะแตกแล้ว โอ้ยศึกจริงจังมาก ศึกจริงจังมาก อีอือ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  ศึกจริงจังวะศึกจริงจังครับท่านผู้ชมศึกจริงจัง เออ เออหน่อย ไอ้เหี้ย ผมแตกครับเออเอ้ยเอ้ยลืมผม save สปาไว้นี่ โอเคผม save สปาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับอืม ขอตีอ่ะตีเนี่ย ใครวะ ยารูบอสเออยารูบอสตียารูบอสก่อน เดี๋ยวเออ อืม ตียากตีเห็นวะเออมาไฟละคนตาไฟละอ๋อโบลี่ คายอ๋อ ฮาคีได้ อ๋อ ฮาคี นี่แม่งมีอย่างเยอะเลย มามาสิมาสิเอาเรื่องเหรอ แปลงร่าง ร่าง แปลง ฮาคีหมด อ๋อ จากการโจมตีใช่ไหมครับ โอเคคลิปนี้ขอจบการลาไปก่อน เคนเออโอเคเคนมาละเคนเหรอเคนไม่ใช่ ติดตามใครเขียนนะบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายทุกคนนะครับ